สวัสดีครับกับผมนายรัฐพลทองศรีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธินีคำอุกค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกๆคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับเรื่องของการแพทย์แผนจีนโบราณค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปศึกษากันที่ห้องสมุดนะครับ มีเพื่อนสองคนรอเราอยู่แล้วนะครับ ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
我听见你的声音，有种特别的感觉，
สวัสดีครับกับผมนายสุเชียน ปานิเทียพงศ์
让我
สวัสดีครับกับผมนายอาสวัน ดาโอ๊ะครับ
不断想，
ซึ่งตอนนี้นะครับเรายืนอยู่ที่หอสมุดกลางของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ
不敢再忘记你。我记得有一个人，
ครับและหลังจากนี้นะครับ เราจะเข้าไปศึกษาค้นคว้าเรื่อง
永远留在我心，只能够
การแพทย์แผนจีนโบราณ เข้าไป
这样的想你。如果真的有一天，爱情理想会实现，我会加倍努力，好好对你，永远不改变。不管路有多么，会让它实现。我会轻轻在你耳边对你说，对你说，我爱你，爱着你，就像老鼠爱大米。不管有多少风雨，我都会依然陪着你，握着你。不管有多么的苦，只要能让你开心，我什么都愿意爱你。
หลังจากที่เราได้รวบรวมข้อมูลแล้วทำให้เราได้ทราบว่า
ค่ะ การแพทย์แผนจีนโบราณนั้น เป็นระบบแพทยศาสตร์ของประเทศจีนที่มีมาเป็นเวลายาวนาน เพื่อรักษาและก็ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ซึ่งพวกเราสามารถรวบรวมและสามารถนำเสนอได้ดังนี้ค่ะ
有种特别的感觉，让我不断想，
ประวัติศาสตร์ของการแพทย์แผนโบราณจีน
不敢再忘记你。我记得有一个人，永远留在我心中。
การแพทย์แผนโบราณของชาวฮั่นมีประวัติยาวนานที่สุด มีประสบการณ์และมีทฤษฎีสมบูรณ์ที่สุด
果真的有一天，
การแพทย์แผนโบราณจีนกำเนิดจากลุ่มแม่น้ำเหลืองของจีน
爱情理想会实现，
ได้สร้างระบบทางทฤษฎี
我会加倍努力，好好对你，
มาตั้งแต่เดิม ในแต่ละยุคสมัยการแพทย์แผนโบราณจีนก็มีการสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนกัน
永远不改变。不管路有多么远，
ได้กำเนิดหมอจีนที่มีชื่อเสียงจำนวนมาก
一定会让它实现。
และเกิด
我会轻轻在你耳边对你说，对
สำนักแพทย์และตำราแพทยศาสตร์ ที่สำคัญจำนวนมากมาย ในบันทึกตัวอักษรบนกระดองเต่ายุคสมัยราชวงศ์อินซัง ที่ห่างจากยุคปัจจุบันกว่า สามพัน ปีนั้น ก็เริ่มมีบันทึกเกี่ยวกับการพยาบาลและโรคสิบกว่าชนิดแล้ว ถึงราชวงศ์โจวเริ่มมีการใช้วิธีการตรวจวินิจฉัย สี่อย่างคือ มอง ฟัง ถาม และแมะ ตลอดจนวิธีการรักษาโรคต่างๆ เช่นการจ่ายยา การฝังเข็มและการผ่าตัดเป็นต้น ในยุคสมัยราชวงศ์ฉินและราชวงศ์ฮั่นนั้น ได้มีบทประพันธ์ตำราแพทยศาสตร์ ที่มีระบบชื่อ หวงตี้เนยจิง ถือเป็นตำราแพทย์แผนโบราณจีนที่เก่าแก่ที่สุดที่มีอยู่ในปัจจุบัน ตั้งแต่สมัยเว่ยจิ้นหนันเป่ยเฉา คริสตศักราช สองร้อยยี่สิบ ถึงคริสตศักราช ห้าร้อยแปดสิบเก้า จนถึงราชวงศ์สุย ถัง และอู่ใต้ คริสตศักราช ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงคริสตศักราช เก้าร้อยหกสิบ การวินิจฉัยโรคด้วยวิธีการแมะได้ประสบผลมาก นายหวังซูเหอ นายแพทย์ที่มีชื่อเสียงในสมัยจิ้น ได้เขียนตำรา ชื่อตำราว่าด้วยระบบเส้นโลหิต ในการศึกษาแพทยศาสตร์สมัยราชวงศ์ซ่ง คริสตศักราช เก้าร้อยหกสิบ ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า นั้น การฝังเข็มได้รับการปฏิรูปครั้ง ตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงเป็นต้นมา แพทยศาสตร์ตะวันตกได้เข้าประเทศจีน นักแพทยศาสตร์ส่วนหนึ่งเสนอให้ประสานแพทย์แผนโบราณจีนกับแพทย์ตะวันตกเข้าด้วยกัน นับเป็นจุดเริ่มต้นของการประสานแพทย์แผนโบราณจีนกับแพทย์ตะวันตกเข้าด้วยกันในเวลาต่อมา ทฤษฎีพื้นฐานของการแพทย์แผนโบราณจีน ทฤษฎีพื้นฐานของการแพทย์แผนโบราณจีนเป็นการสรุปทฤษฎีด้านชีวิตของร่างกายมนุษย์และกฎเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงของอาการโรคที่สำคัญ ได้ร่วมทฤษฎี เกี่ยวกับ หยินหยางหัวเฮง การเดินลมปราณ ลักษณะของอวัยวะส่วนต่างๆตลอดจนทางเดินของเลือดลมเป็นต้น
就像。
หยินหยางเป็นปรัชเป็นปรัชญาโบราณของจีน ด้วยการสังเกตปรากฏการณ์ที่ตรงกันข้ามเอกภพของหยินกับหยางมาอธิบายความสัมพันธ์อันสลับซับซ้อนระหว่างส่วนข้างบนกับข้างล่างของร่างกาย ระหว่างส่วนต่างๆภายในและภายนอกร่างกายตลอดจนระหว่างชีวิตมนุษย์กับธรรมชาติและสังคม ความสมดุลระหว่างหยินหยางนั้น เป็นพื้นฐานของการรักษาสภาพความเป็นปกติของร่างกายมนุษย์
记忆幻想叫我别
วิธีการวินิจฉัยโรคของการแพทย์แผนจีน
是你围着
นายแพทย์จะรับรู้สภาพต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโรคของผู้ป่วยอย่างรอบด้าน ด้วยวิถีทางการมองดู หูฟัง ดมกลิ่น และสัมผัส ตลอดจนพูดคุยกับผู้ป่วย และผู้ที่รู้อาการของผู้ป่วยในการรักษาโรคของผู้ป่วย
穿了墙
การมองดู การมองดูเป็นวิธีการตรวจโรคตามทฤษฎีด้วยอวัยวะและเส้นลมปราณภายนอกร่างกายของมนุษย์กับอวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด
我个水
การฟังสูดดม เป็นการวินิจฉัยโรคโดยใช้ประสาทการฟังและประสาทการสูดดม อาศัยการฟังเสียงของผู้ป่วยและสูดดมกลิ่นของสิ่งขับถ่ายจากร่างกายผู้ป่วยมาวินิจฉัยโรค การสูดดมกลิ่นแบ่งเป็นสองอย่างคือ กลิ่นจากผู้ป่วยและกลิ่นในห้องผู้ป่วย การถาม การถามคือแพทย์สอบถามสภาวะการเกิดโรค การคลี่คลายสภาพปัจจุบันและสภาพการรักษาโรคของผู้ป่วยด้วยการพูดคุยกับตัวผู้ป่วย หรือผู้ที่รู้สภาพของผู้ป่วย
你这了杨花
การแมะหรือการจับชีพจรและการคลำ การแมะคือการที่แพทย์ใช้มือคลำสัมผัสและการบีบกดตัวผู้ป่วย ประกอบด้วยการจับชีพจรและการคลำ การจับชีพจรคือการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของชีพจรเพื่อเข้าใจสภาวะโรค ส่วนการคลำคือใช้มือสัมผัส คลำและบีบส่วนต่างๆในร่างกายของผู้ป่วย
看烟霞，过尽了千
ยาจีน
你背对夕阳，身上那一道
ยาจีนเป็นสารประกอบประเภทยาที่ใช้ในการป้องกัน วินิจฉัย และรักษาโรค ของแพทย์แผนโบราณจีน ที่สำคัญมาจากสมุนไพรธรรมชาติ และผลิตภัณฑ์ยาแปรรูป ซึ่งรวมทั้งยาที่มาจากพืช ยาที่มาจากสัตว์ ยาที่มาจากแร่ธาตุ และผลิตภัณฑ์ยาที่ได้จากสารเคมีบางส่วน กับยาที่ผลิตจากสิ่งมีชีวิต เป็นต้น ประวัติย่อของยาจีน ในประวัติศาสตร์จีนนั้น มีนิทานพื้นเมืองเล่าว่า นายเสินหนง ลองกินสมุนไพรร้อยชนิด วันหนึ่งถูกพิษถึงเจ็ดสิบชนิด สะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการที่ยากลำบากในการแสวงหา และค้นพบยาสมุนไพร ตั้งแต่สมัยราชวงศ์เซี่ย ซาง โจว จีนก็มีเหล้ายาและน้ำยาเกิดขึ้นแล้ว คัมภีร์ซือจิง ของราชวงศ์ซีโจว เป็นหนังสือที่มีบันทึกเกี่ยวกับยาฉบับเก่าแก่ที่สุดที่จีนรักษาไว้ในปัจจุบัน ส่วนคัมภีร์เน่ยจิง ซึ่งเป็นตำราแพทย์แผนจีนเก่าแก่ ที่สุดเท่าที่มีอยู่ในปัจจุบัน ได้เสนอทฤษฎี ต่างๆเกี่ยวกับการรักษา คัมภีร์สมุนไพรเสินหนง ของราชวงศ์ฉินและฮั่น เป็นตำราเภสัชวิทยาเก่าแก่ที่สุด ที่จีนมีอยู่ในปัจจุบัน บันทึกยา สามร้อยหกสิบห้า ชนิด สมัยราชวงศ์ถัง เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง มีส่วนส่งเสริมการพัฒนาของยาจีน รัฐบาลถังได้บรรลุความสำเร็จ เมื่อถึงราชวงศ์หมิน นายหลี ซือจิน นักเภสัชศาสตร์ ได้ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด ปีในการแต่ง โครงร่าง และรายละเอียดของตำรายาสมุนไพร ที่ได้บันทึกตัวยาไว้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ชนิด เป็นตำราที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยาสมุนไพรของจีน นับตั้งแต่สาธารณรัฐประชาชนจีนสถาปนาเมื่อปีคศหนึ่งเก้าสี่เก้า เป็นต้นมา จีนได้ดำเนินการ วิจัยและศึกษาเกี่ยวกับยาจีนในหลายด้าน ทรัพยากรยาจีน จีนมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล มีภูมิประเทศสลับซับซ้อน และมีหลายฤดู ทำให้จีนมีภาวะนิเวศที่แตกต่างกัน หลายแบบ ซึ่งเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีสำหรับการเติบโตของยาสมุนไพรที่มีมากมายหลายชนิด ปัจจุบัน จีนได้บุกเบิกและใช้ยาสมุนไพรกว่า แปดพัน ชนิด ในนี้มี หกร้อย กว่าชนิดเป็นยาที่นิยมใช้กัน การประยุกต์ใช้ยาจีน
การประยุกต์ใช้ยาจีน ถือทฤษฎีแพทย์แผนโบราณจีนเป็นพื้นฐาน และถือผลที่ได้มาจากการรักษาโรคด้วยยาชนิดต่างๆเป็นหลักฐาน ผลการรักษาด้วยยาจีนกำหนดโดยสรรพคุณหรือลักษณะของตัวยา สรรพคุณของยาจีนที่สำคัญมีลมปราณ หรือชี่ สี่ และกลิ่นห้า คือ หนาว ร้อน อุ่น เย็น และเปรี้ยว ขม หวาน เผ็ด เค็ม การเพิ่มขึ้น ลดลงการลอยสู่ผิวการจมลงลึก การคืนพลังและความเป็นพิษ เพื่อใช้ยาจีนอย่างมีผลและปลอดภัย ต้องเข้าใจรับรู้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการผสม ข้อต้องห้าม ปริมาณที่ใช้ วิธีรับประทานและการปรับยาของยาจีน วิวัฒนาการของยาจีน ทิศทางแห่งการวิจัยยาจีนในอนาคตคือ การผลิตยาจีนในขณะเดียวที่สืบทอดประสบการณ์และการผลิตที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม ก็จะต้องลงแรงในการคัดเลือกพันธุ์ที่ดี เช่น งานวิจัยทางด้านการใช้รังสีไอโซโทปในการเพาะพันธุ์และวิศวกรรมชีวภาพ เป็นต้น เพิ่มการนำเข้าและเพาะปลูกสมุนไพรชนิดที่มีความต้องการทางบริเวณมาก เช่น ชะเอม หวางฉิน และไฉหู เป็นต้น การฝังเข็ม การฝังเข็มเป็นส่วนประกอบสำคัญของแพทย์แผนโบราณจีน เริ่มแรกเป็นวิธีการรักษาพยาบาลชนิดหนึ่ง ต่อมาได้พัฒนาเป็นสาขาวิชา การฝังเข็มมีประวัติยาวนาน ในหนังสือโบราณเคยเอ่ยถึงเข็มที่นำมาจากหิน ซึ่งเป็นเครื่องมือโบราณในการรักษาโรคด้วยวิธีการฝังเข็ม เรียกว่าเข็มหิน ในระหว่างสมัยจ้านกั๋วถึงซีฮั่น เทคโนโลยีหลอมเหล็กได้รับการพัฒนาก้าวหน้า เข็มโลหะได้รับการเผยแพร่มากขึ้นเรื่อยๆ เข็มโลหะเริ่มเข้าแทนที่เข็มหิน ถึงสมัยราชวงศ์สุยและราชวงศ์ถัง การฝังเข็มได้พัฒนาเป็นสาขาวิชา ในสำนักแพทย์ในวังซึ่งเป็นองค์กรการศึกษาด้านแพทยศาสตร์ในสมัยนั้น ก็ได้จัด